ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมตอนนี้นะครับลุงจะไปไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วป้าจะไปไหนนะครับผม เอียงอ่ะ เจ้าจะไปใช้ป้า
เอ้า ยังไม่ใช่แม่ยังมันจะชัดเนาะมันใช่แม่
เจ้าก็หอบขึ้นอ่ะ โอ้ยทายหล่นเหรอให้ทายแน่บ่ใส่ก็ใส่บ่ใส่ก็ได้แมสแมสแมสนั่นน่ะ
ใส่แมส ไอ้ลุงเอาเก็บไว้แล้วมั้ง ไป
เรียบร้อย
ฮะ
ไปส่งเรียบร้อย
ก็เตรียมไปขนน้ำไง
ส่งใคร
เอาน้ำขึ้นรถตอนเจ้าหนุ่ม
ครับ
อืม
ไปแล้วเหรอครับเนี่ย
ๆนี่ไงจะไปนี่แหละ
อืม
อ๋อ
นี่ก็ขี่ตามหลังไปเลย
เจ้าก็จะไปบ่เนี่ย
ไปจะไปไปจักนอนแหละกับสิไปซ่อมรถ
สอนรถคันไหน
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมัน
รถป่วย
มาเมื่อกี้นี่
อ๋อ
ไปเมื่อกี้อ่ะว่าเปิดเพลงก็ไม่ได้ไฟไม่ติดชาร์จแบตก็ไม่ได้
อ๋อ
วันที่มาจากไอสารคามอ่ะ
สงสัยมัน spark ไลฟ์สดกันเยอะ
อ๋อ
มันเลย spark
อ๋ออ๋อ
ชาร์จแบตไม่ได้
อ๋อ
ต้องไปทำ
ใครอยู่ดอกมัน
ใครอยู่ในบ้านนี่
ฮะ
เอารถมา
มองไรมันมองได้ส่อมไฟได้บ้าง
มันอยู่ในประกัน ก็คือบ่ไปร้านเก่าพุ่นขอนแก่นพุ่นน่ะ
อังกามันของแกนพล
เออมันก็ต้องให้ที่ขอนแก่นพุ่นเนี้ยก็สิบ่เขาเจ้าก็สิ
แล้วที่ดูเรื่องระบบมันบอก
รับประกันคุณภาพให้เออ
เอ้าไปขอนแก่นเลยเหรอ
เพราะว่าระบบเขาถึงจะรู้ไง
เอาไปขอนแก่นเหรอ
ไม่ได้ไปลุงบอกแต่ละคนนี่แหละมั้งไปบอกไฟเฉยเขาดูก่อน
ให้ไปเบิ่งให้เจ้าเบิ่งรถ
มันแกนไหนมันบ่ายสามบ่ายสี่แล้วกลับมาคำมืดดึกดื่น
เออ บ่ได้เมื่อ
อืม
ไป ไปไปเอากล้องน้ำเนยเดี๋ยวลืม
โอ้เบิ่งลูก เบิ่งลูกชายเพิ่น
ไปล้างก่อน
เออลูกสาวเพิ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งทาเพิ่นนั่ง
ลูกสาวเป็นคนคมข
ตานะ
คมขำ
หน้าคนนิ่งมาก
คือกันแท้ คือกันแท้เฮ้ย
ยิ้มดีกว่า
คือกันแท้
มีไม่ได้
ยิ้มเน่
มีไม่ได้ไปกับ
ดูดู
ไป
ดูหน้า
ดูดูดูเขา
หน้าเดียว
ไปแล้วอยากไม่ทัน
อ่ะไปไป
คนเดิมของพี่ไปไหน <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับ
ไปขึ้นรถแอซิด
ฮะ
บริหารหลัง เรามีรถส่วนโตซุมื้อนี้
เอ้า
ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคย
ข้ามันไปไหนเนี่ย
ไม่เคยล้าง
ด่าเนี่ย
เพิ่นล่างแล้วเทื่อนึงเพิ่นไปอบโอโซนแล้ว
เอาไปตั้งข้างหลัง ตั้งหลัง
ไปไหน ไปไป
งานไม่ชอบคุณ
โอ้ยโอ้ติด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  ไปส่งของเอารถไปซ่อมครับ
ตัวใหญ่ขึ้น นับวันยิ่งจะขึ้นรถไม่ได้แล้วนะตัวใหญ่
บ๊ายบาย เพิ่นเสียรถตัวไปซ่อมบ๊ายบายครับ
เอาเอารถไปซ่อมบ่
เออ
ว่านึกว่าไปยกหน้า
ไปยกหน้าพร้อมเด้ออยู่วัดเด้อ
ฮะกระบะแล้ว
ไปเจอกันที่วัดนะจ๊ะทุกคน
เออ เดี๋ยวไปไปวัด
ที่เอารถคันนั้นไปเอาของในร้านเทดดี้นะ
ร้านเท็ดดี้เหรอ
แคนดี้นั่นแหละ
อ๋อครับผม
ถ้าช่วง
เคยเคยไปหรอปะ
ช่วงสี่โมงก็ได้สี่โมงแรง
อ่าสี่โมง
ร้านเขาปิดหกโมง
อ่าโอเคครับผม
เขาโทรมาแล้ว
โอเคครับ
อันนี้ไปยกน้ำกันนะคะใครบ้างไปช่วยขึ้นหกล้อด้วย
ครับผม
หกล้อคือเก่า
ขึ้นไปแล้วบ๊ายบาย
ก็ต้องเลือกตามไปยกน้ำเด้อสิเจ็บแขวซื้อบ่ได้เจ็บมือ
มันมันหนหวยเลยเก็บแขว
เกี่ยว ราคากำลั
ไปค่ะ
เพิ่นจะเอารถไปซ่อม
อ๋อ
อ๋อนึกว่าจะขนน้ำนึกว่าจะขนน้ำไป
อ๋อไปซ่อมมา เอาเอาเราไปซ้อมหรือเป็นล่าง
รถคนระบบไฟเป็นยัง
ระบบไฟมันมีปัญหา
อ๋อ
ตั้งแต่มือไปซอยน้ำท่วมสารคาม
เอาไปลุยน้ำมา
ลุยน้ำมาระบบไฟมีปัญหา
ขออนุญาตสอบถามครับ ท่านไปอะไรยังไงครับท่าน
ครับผมว่างเลย ฮะ ว่าไงครับ
ท่านไปไหนมาครับ
อ๋อไปส่ง ไปส่งคนมา
โอ้ครับผมแล้วทางคุณลุงคุณป้าเพื่อนที่ไปใจครับ
จ้าครับบริษัทขาวน้ำกลครับ
โอ้ครับผม
ซอยให้ยังก็ครับ
เพื่อนหน้าก็ห่อเขาน้ำเพิ่นหน่อยเด้อ
ครับ
นะครับผมเออปิ้งปลาน้ำแล้วก็อย่าลืมน้ำพร้อมเด้ออ้ายเด้อ
ครับครับครับโอเคครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผม
เจ้ามีปัญหาข่อยบ่
<laughs> ยอม บสู้ครับผม โทษโทษโทษ
ฮะ
สรุปว่าสรุปว่าอ่ะ
สรุปว่า
สรุปว่า
สรุปว่าเดี๋ยวพากันไปยกน้ำนะบ่ายช่วงบ่ายนะครับ
ครับผม
ช่วงบ่ายที่วัดถ้ำพระผาปอง เดี๋ยวลุงเอารถไปเช็คระบบแล้วลุงก็จะตามไปที่วัดถ้ำพระผาปอง เอารถไปเช็คระบบไฟซื้อครับ
ครับผม
อ่ามองชาร์จแบตกับไอ้เครื่องเสียงมันเปิดบ่ได้ไอ้ เปิดบ่ได้
ครับผม
กันฮะละบ่ายโมงกับพากันไปยกน้ำซอยกันคือเก่าเด้อ
จ้า
ทุกผู้ทุกคนเด้อ
จ้า
จ้า
ไปไหนคะ
อาชีพไปไหมจ้า
อ๋อแอชิดไม่ไปครับแอชิดไปธุระครับผม
เอาสอสอยังยังไม่ครบแปดนาทีครับอย่าเพิ่งไปครับยังไม่ครบแปดนาที
บอกไปเนี่ย มาวันนี้ยังก่อน
พูดไปถามมันมันจะนั่งรถพูนน่ะมาถามยังไง
เอาเขาคุ้มถามเจ้าสนะ
ยังไม่ครบแปดนาทีท่าน
จักแล้ว
ฮะ
ถามพิชิตก่อนนะพิชิตประธานถามก่อนนี่มันครบแปด
ยังยังยัง
บอส่งบายส่งบายเพิ่นให้ไปวัดทำผ้าผาปองไปค้นน้ำเพิ่นจะเอารถไปเช็ค
นาทีเลย
เดี๋ยวฟ้าไปผมจับไปอยู่นี่ว่าจบ
โอ้ย
เอามันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
ฮะจักยังวะ
คือถอยไปหนาเลย
ไปแล้วขึ้นรถแล้วค่อย
ยังบอกไหมบอกไหม
เอา
อ๋อ
ใครใครค่อยได้แปดนาทีเอาไปไม่ได้ละเจ้า
แม่นหยังอีก
ยังก็ ยังก็
บรรยากาศพี่น้องเลยนะครับผม
นะอ่า
เอาละ
เอาละข่อยอายอย่าสิทายข่อยหลาย
โอ้ขนาดไม่ภาพโออายด้วย
เบิ่งดูครับเบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูเขาเจ้า
กากาผู้รับข่าวสารเนาะ
อ๋อ
เออก็ถ่ายคนดังคน
สรุป
ลุงลุงลุงเขาบอกว่า
นี้กำลังดังเนาะ
ไปซอยน้ำท่วมเมื่อไหร่
ให้ไป อ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดโอ้ข่อยว่าแต่มืออื่น
วันนี้ให้ไปยกน้ำนะครับผม
พ่อพ่อพ่อน้ำตาลเปรี้ยวบอกว่าพี่ชายจะ
วันนี้ช่วงบ่ายให้ไปยกน้ำนะครับ
เอ่อ ส่งของไปทำบุญ
วัดถ้ำผาป้อง
กฐินด้วยอ๋อครับผม
ครับผมมาทำผ้าพับปองด้วยครับเด้อ
สีสร้างบอกสีสร้างของบอก
พุ่นน่ะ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 
พ่อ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 
เอาต่ออีกพี่
ไอ้น้ำตาลเปรี้ยว
พุ่นน่ะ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 
พี่ซีด
ขอชื่อ
เอาต่ออีก
พุ่นน่ะ
ที่อยู่
ยังมาครบ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
บ้านลุง
แปดนาทียังมาครบแปดนาที
หาแต่ครบอีกอยู่ว่ะข่อยก็หาแต่ครบคือกันพุ่นน่ะ
พี่ชายเพิ่น จะ
โอ้ยเบิ่งดู
ส่ง
ไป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 เตรียมรถเตรียมรถเตรียมรถเตรียมท่ากับไปค้นน้ำเด้อว่าช่วงบ่าย
ของมาทำบุญงานกฐินอ๋อ
บ่ายโมงบ่ายสองโมงเดี๋ยวลุงเอารถไปเช็คแล้วเพิ่นกาสิ ตามไปครับ มาเนาะเนาะเอาเว้าของสันละเว้ากันถือกันไปอย่าสิจอกันทักเลย <laughs> เอาแยกย้ายเว้ย
คนดังคนดังคนดัง
เจ้าหายปวดแขวแล้วบ่
เศร้าแล้ว
ผมมีครีมอยู่นะ
ฮะ
ผมมีครีมอยู่เดี๋ยวถอนให้
มีครีมอยู่ กัปตันมีครีมอยู่
คีมเขาไว้ท่านา
หน้าเขียวก็ได้
อันไม่นี่ยังกันเนี่ย
ครีมล็อกครับ
ฮะพ่อใหญ่พันเอาพ่อใหญ่พง
ชิดชิด
กัปตัน เก้า
อ๋อก็คนดังเนาะเออ
พี่เจน
ปาดคนเบิงสองพันมันนี่แม่
ไม่ได้ทายเจ้า
เบิ้งข่อย
เบิงเจ้าแม่เออ
พวนลุงจะพูดนะ
บ่ ลูกเขาเห็นคู่มือแล้วเขาอยากเห็นเจ้า
โอ้ติ
อ่า
ถ้ามีรูใส่เข้าไปในรูเลย
โอ้ เอามาแย่ดังใส่ดังเนี่ย
ใส่
หมุนซ้ำ
นั่น
หมุนซ้ำเห็นบ่
อ๋อเย็นครับ
มาดินดีนะคะที่ตรงนี้เนาะนะคะ
เอาไปไปไปแยกแยก
สรุปสั้นๆนิดนึงครับ
ว่าจะไปไหน ลุงเขาจะเอารถไปเช็คระบบไฟ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะตามไปวัดถ้ำพระผาปอง เออไปขนน้ำไปช่วยน้ำท่วมขนน้ำใส่รถติดล้อเหมือนกับวันนั้นอ่ะที่เราไปวันนั้นแหละเข้าใจปอ
ไฟไฟลุงเป็นไงครับ
มันชาร์จไอตัวที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มันชาร์จไม่ได้ ไฟหมดติด
ขอบคุณที่รับชมครับ
มีผลไหมกับการที่ไปลุยน้ำอะไร แล้วลุงได้ลงน้ำบ้างไหม
ไม่ได้ลงน้ำครับ
อ๋อน่าจะไม่เกี่ยวกับลงน้ำ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
เอาทราบว่าพิชิตชาร์จหลายเครื่องโพดเลยเลยช็อตโมเมนต์
เออ น่าจะชาร์จหลายเครื่อง
ต่อไปน่า
เพราะว่าวันนั้นคนที่ขึ้นไปเขาเยอะต่างคนต่างชาร์จ
อืมไฟอาจจะมาไม่พอ
เออไฟมันพอ
สายอาจจะละลาย
ประมาณนั้นครับ
หรือไม่ก็ฟิวส์ขาด
ครับผม เป็นได้ทุกอย่างครับ เป็นทุกอย่างให้เธอครับผม พอใจยัง
ให้เธอแล้วนะครับ
พอใจยัง
เซ็ตแล้วครับ
เอ้าผู้ใดอยู่น้ำเพลิน
ฮะยาชี
ครับผม
พาเข้าไปแล้วคือว่าพาออกมาบัดนี้
เอาคนไหวอยู่นะ
โอ้ยเนาะก็บ่เฝ้าเพิ่นเนาะ จังไดนี่จังไดเดี๋ยวนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม